ก็มารับวัคซีนนะคะเป็นเข็มที่2ค่ะ ตอนนี้นะคะยังไม่มีอาการอะไรนะคะผลข้างเคียงค่ะก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะรับรองว่าปลอดภัยค่ะนะคะเรารับวัคซีนไว้เพื่อที่จะทำให้โควิดไม่ทำร้ายเรานะคะเกิดอะไรขึ้นเราก็มีเกราะป้องกันแล้วในระดับหนึ่งค่ะก็เชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ก็สำหรับการฉีดวัคซีนนั้นก็ถือว่ามีความปลอดภัยครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจในวัคซีนที่เราฉีดครับ
ปฏิบัติตัวดังนี้นะครับหนึ่งเนี่ย นอนให้เพียงพอครับอันที่สองเนี่ย จะต้องมีการดื่มน้ำก่อนที่จะฉีดนะครับแล้วก็ พยายามหลีกเลี่ยงความเครียดก่อนจะฉีดนะครับ ก็มีหน้ามืดเวียนหัวเล็กน้อยนะครับแต่เราเช็คในรายละเอียดแล้วก็ไม่พบความผิดปกติใดๆครับ